ไปจ้า
ครับ
ถือแล้วกันโอเค ไปค่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
เชลลี่นะคะ
พันดาวค่ะ
<laughs> ค่ะ
เป็นไงวันนี้มาสองคน happy ไหมแล้วยังไงอีกคนนึงเขาหายไปไหน
แฮป เอาจริงๆเราก็ต้องสองคนอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราต้องสองคนอยู่แล้วเปล่า
เอ้ย เอ้ย
เธอ spoil หรือเปล่าเนี่ย
เอาเหรอ เออ
เฮ้ยแต่ไม่เราก็ต้องขายฝั่งเราให้ได้มากที่สุดน
อ่
อ๋อวันนี้
ะ
า
ทำคะแนนได้เลยนะ
วันนี้ทำคะแนนได้เลยเขาหนาวนี่หนูแทบจะถอดสูทให้ใส่แล้ว
เออ
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
เนี่ยจริงค่ะ เอาเลยไหมคะ
ก็ออกงานควงแขนหน่อย
ออกงานควงแข
เออควงแขนนิดนึง
นพบปะผู้คน
อืมอ่ะเป็นยังไงบ้างซีรีส์ on air ไปแล้วตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
โห
กระแส
feedback ดีมาก
ดีค่ะ feedback ดี happy มาก คืนนี้มีอะไรคะ
อืม EP 3
EP 3
EP 3แล้ว
อืม มันเริ่มที่จะแบบอ่ะเข้มข้นละเออ
มันเริ่ม เข้มข้นขึ้นเยอะ ก็ต้องรอติดตามคืนนี้ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่
ผ่านทางช่อง3เนาะ
ใช
2 EP ผ่านมามีทีมมัมหมี่กับทีมแฟนสาวมาหรือยังคะ
่
มีเริ่มมีแบ่งทีมกันแล้ว
มีเพียบ เพียบเพียบเลย
ใช่ทีมแฟนใหม่ ทีมแฟนเก่า
อุ้ย
มีแบบนี้เลย แล้วพี่เพียวหนักใจไหมคะ
ใช่ เออ <laughs> มากับคุณก็ไม่หนักใจค่ะอ่า
นะ ตอบดีตอบดี
อืม
อ๋อเอ้ยวันนี้คือเป็นการเฉลยอะไรสักอย่าง
เปล่านะ
เปล่า
ก็ เราก็อุ๊ยไม่พูดไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็
ไม่พูดดีกว่า
ชุดก็ match กันอยู่นะคะ
เออ
มาออกงานคู่
ควงแขนได้ไหมวันนี้แขนหนึ่งว่างอีกคนหนึ่งไม่มา
วางแผนวันนี้ออกงานคู่
อ่าอุ๊ย
ไม่ว่างค่ะจับคู่อย่างนี้เลย
โอเค
เราดึงเราดึง
ใช่
เอออย่างไปอ่าน feedback อะแต่ละคนแบบว่าได้เจออะไรบ้างแบบที่แฟนๆเขาแบบเม้นต์มาหาเราอะไรเงี้ย
โอ้เขา
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นคำชื่นชมแล้วก็
เชียร์
cheer up เนาะใช่เชียร์ให้เราคู่กัน
เชียร์ให้เราคู่กันอยากให้เรา คู่กัน
ใช่ค่ะเขาแบบดูแล้วอินอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเคมีเนาะ
ชอบเคมีแล้วก็มีการวิเคราะห์ story ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่
happy แล้วก็ enjoy ในการอ่านคอมเมนต์อ่าน feedback มากๆ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เขามีเดาถูกกันบ้างไหมว่าแบบ
ก็ถ้าเดามาทางนี้หนูก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันถูกต้องอะค่ะ
อืม
เป็น way ที่จะไม่เจ็บทีหลังแน่นอนนะ
อืม ไม่พูดดีกว่าเราไม่พูดดีกว่า
เออ เออเออ
<laughs> พูดไม่ได้
อย่าง เรารู้สึกสวยขึ้นมาเลยไหมตอนนี้แบบเราอยู่ในซีรีส์คือแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามคนข้างๆค่ะว่าสวยไหม
เขาสวยตั้งนานแล้วค่ะ สวยมาตลอด
อืม
อ่าคำตอบมีคนตอบแทนแล้ว
ไม่เคยไม่สวย
เออเอาเลยทำคะแนนเต็มที่เลย
อ่า
ทำคะแนนเต็มที่เลยนะ
นะวันนี้เรามาสองคนแล้วหน้าที่ก็ของเรา
ได้ไหมวัน นี้ได้คะแนนเลยไหม
ได้คะแนน
อ่า
หาให้เจอคนที่พร้อมจะอวยเราไปในทุกๆงาน
เออ เออ
ขอโทษนะคะพี่แอร์
ในโกะนั่งแบบเอาละเอาละ
ส่ายหัวละ
อันนี้ละ
กำหมัดละ
กำหมัดละ
เออ เออ อย่างก่อนหน้านี้เราแบบเหมือนเราก็เล่นอย่างเดียวเนาะแต่เราไม่ได้เห็นตัวเองในแบบในจออะพอได้เห็นตัวเองเล่นออกมาแล้วอะมันเป็นยังไงบ้างวะ
ใช่ หายเหนื่อย
ว่าตัวเองเอง
หายเหนื่อยแล้วก็จริงๆก็แอบภูมิใจนะ
แหละหายเหนื่อยแล้วก็ วิเคราะห์ไปด้วย
ภูมิใจ เราก็นั่งวิเคราะห์
ว่าแบบเออ
หรอ
ใช่
เฮ้ยเราทำแบบนี้ออกไปด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้คัดนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มี ใช้คัดนี้อะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยอันนี้ improvise ออกมาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออน่ารักจังเลย
มีแบบนี้
ใช่
ใช่นั่งดู
แสดงว่ามี part ที่เราแบบเล่นไปแล้วอ้าวเขาไม่ได้ใช้
แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เนาะ
ส่วนใหญ่เออ
improvise จะได้ใช้ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงมันเขินไหมพอแบบตัวเองแบบนั่งดูตัวเองเล่นนะอะ
ก็ยิ้มเนาะ
เขินนะเออแบบอันไหนมันเศร้าก็รู้สึกเศร้าอันไหนน่ารักก็คือแบบเออเออน่ารักจริงอ่ะ
มีฮอปนะ มีฮอปนะ เออน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เราแอบยิ้ม เรามียิ้ม
เออแอบยิ้ม
ใช่ เราก็รู้สึกว่า โอ๊ย คู่นี้มันน่ารักจังเลยอ่ะ
ฮะ
คู่ไหนนะคู่ไหนนะ
Love เพียวเท่านั้นค่ะล็อกมง
หรือเชลลี่พันดาว
เออ
เชอรี่พันดาวน่ารักอยู่แล้วอืม
เออ
อืม
เออพอแบบว่าพอเห็นแฟนๆเขาเลือกทีมกันอย่างเงี้ยเราเองเรารู้สึกยังไงบ้างอะพอแบบเออเขาเลือกแล้วนะเขาแบบอย่างนั้นอย่างนี้กันนะอะไรอย่างเงี้ยเขาอินไปกับเราอะเนาะ
อ๋อ
ดีใจ
อืมรู้สึกว่า
ดีใจมาก
เออมันก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งที่เขาแบบว่าอินกับสิ่งที่เราได้แสดงออกไป
ใช่ค่ะ
อืม
หายเหนื่อยด้วย แล้วก็จริงๆ ชื่นชอบมากเลยอะ ชอบเวลาเขาเลือกทีม เวลาเขาแบบ ทะเลาะกันหรือคอมเมนต์
ใช่ใช่
สองฝั่งทะเลาะกันอะไรเงี้ย เรารู้สึก happy มาก เพราะเรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำผลงานตรงนี้ออกมา แล้วเราได้ยินพวก
เออ
เออ
เขาแบบรู้สึกว่าเขาอินอะไรเงี้ย เราก็
อืม
happy อะค่ะ happy มาก
แล้วส่วนตัวเราเองล่ะดูแล้วยิ่งอินกว่าตอนเล่นอีกนะพอได้
ดีนะ
อิน อินมาก
เออ
ใช่ อินมาก
พอมันถูกตัดออกมาแล้วอะแล้วมันร้อยเรื่องออกมาแล้วอะ
อืม
อืม
มันกลายเป็นว่าเออเราเห็นภาพชัดขึ้นแล้วเราแบบอินไปด้วยเลยอะ
อืม อืม
อืมถ้าถามว่าหายเหนื่อยหายเหนื่อยใน
ใช่
part ไหนบ้างอะพอแบบได้ดูแล้วอะ
แทบจะทุก part
อืม
คือมันเป็น
เออ
feeling ที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้คลอดลูก <laughs> ออกมาคลอดลูก
โคตรรู้
เหมือนเราได้แบบตั้งใจทำหนึ่งอย่างออกไปแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ย
เออ ใช่ ใช่ใช่
เราอยากให้คนดูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นชิ้นงานที่น่าจดจำอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเรา
อืม
อา
ได้ feedback ในทางที่มันเป็นแบบบวกอะเราก็รู้สึกแบบโอ้ยโล่งใจดีใจอิ่มอกอิ่มใจ
เหมือน โอเค หรือว่าแบบที่เขาแบ่งทีมกันนะมันแปลว่าเฮ้ยเราสำเร็จไปอีกขั้นแล้วกับการที่ทำให้คนดูอินไปพร้อมกับเรา
ใช่อินแล้วเลือกทีมใช่
เออ
ใช่ค่ะ
แต่ชื่อเรื่องเราคือแบบ Rollercoaster ไงเขาแบ่งทีมแล้วเขาแบบทีมเขาอะมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือมันจะตีลังกาไหมล่ะ
อืม เราก็ต้องรอติดตามว่าขบวนที่คุณเลือกเนี่ยจะพาคุณ
ติดตาม มันถูกขบวนไหม
มันถูกขบวนไหม
มันถูกไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันมีทางตันหรือเปล่า
เออ ใช่ แล้วมันจะพาคุณตีลังกากี่ตลบ
เออ
เออ
ต้องเตรียมให้พร้อม
คุณลองขายสิว่าทีมถ้าเลือกทีมคุณอ่ะมันดียังไง
อ่า
โหทีมผมดีอยู่แล้ว ทีมผมอะคุณ
ขายให้พี่ฟังหน่อย
ไม่ต้องเผื่อใจไม่ต้องอะไรเพราะผมรักเดียวใจเดียว
เออ
ผมทำทุกอย่าง
อ่า อ่า
ให้คุณมีความสุข ให้คุณมีรอยยิ้ม
อ่า
เออ
คุณไม่ต้องมีน้ำตาสักกระหยด
อ่
คุณก็ต้อง
เออ
า
เลือกผมฮะ
อ่า
อนาคตที่มันสดใสฮะ
อ่า
เออ
เราได้โอกาสเราคุยไว้ก่อนนะ
ใช่ พันธะเราก็ไม่มี
ใช
เอ่อเราไม่โลเล
เราฟรีอยู่แล้ว
เออ
เนอะ <laughs> นิ่งเลย
กล้ากล้ามองหน้าหน่อยเอ
อ
เอือุ๊ยอุ๊ย
ม
อ
<chuckles> ยังไงปกติเขาไม่กล้าเหรอเขาแบบเขายังไงอะ
มองจนต้องถามว่ามองหน้าพี่ทำไม
มองทำไม ไม่ตอนขายให้มองหน้าพี่หน่อยเผื่อพี่จะซื้อ
เออ เออ <laughs> ยังไงคุณให้เทคะแนนมาฝั่งเขาไหม
ก็
ถ้าถาม
ก็มีบ้างนะคะเพราะว่าเรารอแฟนเก่าเรามานานเนาะ
เออ
แล้วพอเป็นคนที่ทำให้เรายิ้มได้ในวันที่เราแบบอาจจะเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เฮ้ยมันมีอยู่แล้วหวั่นไหวอ่ะเออ
เออ เอาละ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 
ก็ต้องรอดูดีกว่าเพราะว่า
บิน
EP 3นี่ได้ยินมาว่าน่ารักมาก
อ่าขายเลยขายเลย
ใคร ใคร
อืม
ว่าน่ารักมาก
ค่อนข้างน่ารักมาก
ค่อนข้างน่ารักต้องรอติดตามคืนนี้ค่ะว่า
ใช่ค่ะ
อืม
รถไฟขบวนไหนจะได้ยิ้มรถไฟขบวนไหน
เออ
อืม
จะนั่งซึม
อืม
เออหรือจะย้อนหลังใน YouTube ก็ได้เออ่
ใช ย้อนหลังใน YouTube ได้เลยค่ะตอน 23:15 นดูแบบ
ใช่
uncut version ได้เลย
อืม
อืมมันแซ่บเหรอ
ใช่
uncut ถ้าดู uncut แล้วมันจะแบบ
อ่า
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> มันก็เติมพริกนิดนึง
<laughs> มันก็ได้แบบได้จิกหมอนได้อะไรอยู่แล้วแน่นอ่น
เออ ใช
อืม ฉะนั้นก็คือห้ามพลาดเลย
ห้ามพลาดเลยค่ะคืนนี้ EP 3
ถ้าพูดถึงอ่ะถ้าเราเปรียบว่าอ่ะสอง EP ที่ผ่านมาเป็นอาหารเนี่ยเป็นเมนูอะไรถ้าเราเทียบแบบ
อืมออเดิร์ฟละกัน
สองสามอ๋อเป็นแค่ออเดิร์ฟเลย
Appetizer
appetizer ออเดิร์ฟ
Appetizer ให้
ออเดิร์ฟเมืองอะไรอย่างนี้
ออเดิร์ฟโต๊ะจีนค่ะ
อ๋อโต๊ะ
โอ้
โต๊ะ
จีนอ๋อ
โต๊ะจีนเลยเหรอ
จีนเพราะ มันยิ่งใหญ่มาก
อ่ะมันยิ่งใหญ่เนาะ
อ๋อ
ใช่
แล้ว EP 3นี่ถ้าเปรียบเทียบเป็นเมนูอะไรคะ
เออ
เออเอาสิ
อ่า เอาอะไรดีอะ <laughs> คิดไม่ออก
บุฟเฟ่
อ๋อบุฟเฟ
บุฟเฟ่
บุฟ่เฟ่
เลือกได้กินแบบหลากหลาย
นานาชาติ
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 เออ
ด้วย
ด้วยบุฟเฟ่นานาชาติเลย
ใช่
มันต้องลดยังไงวะของบุฟเฟ่ต์
แต่อาจจะหนักไปทางของหวานนิดนึง
ใช
อ๋อ่
หนักไปทางของหวานใช
ใช่
อ่าเออก็รอลุ้นเนาะ
่ รอลุ้นคืนนี้ได้เลยค่ะ
รอลุ้นค่ะ
EP 3
อ่ะงั้นสุดท้ายฝากแบบอย่างเป็นทางการซิว่าแบบพลาดไม่ได้ยังไงกับซีรีส์ของพวกเรา
ได้ค่ะ Rollercoastertheseries นะคะ เดินทางมาถึง EP 3 แล้วนะคะ คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ผ่านทางช่อง 3 ค่ะ
หรือว่าดู uncut นะคะได้ทาง Motion Minds Entertainment ในแอป YouTube ได้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เลือกขบวนรถไฟดีๆนะคะ ว่ามันจะตกรางหรือไม่ตกราง
ช่วยพี่เพียวด้วยนะคะ
<laughs>
อีกนิดได้ไหมมีคนชมเรื่ององค์ประกอบเสียงภาพ
อ๋อ
อืม
อันนี้
สวยจริง
ยกเครดิตให้
ยกให้เครดิตให้พี่แบงค์
พี่แบงค์ชัยพฤกษ์ดีกว่าเพราะว่าเออเขาเทพจริงกับการจัดแสงการจัดสีอะไรอย่างเงี้ย production เราแบบ
ใช่ค่ะ เทพจริง มัน ใช่ production ดีมาก การจัดแสงดีมากค่ะ ภาพก็เลยออกมา art มาก เหมือนเราได้ดูงานศิลปะไปในตัวด้วยใช่ค่ะ
ใช่ ฟินฟิน
ฟิน
แล้วเหมือนแบบคนในคอมมูก็ชื่นชมกับการที่แบบว่า casting นักแสดง
อ๋อ
อืม
พันดาวที่แบบเป็น
เป็น sapphic ใช่ไหม
อืม
ก็ขอบคุณเหมือนกันที่ให้โอกาสเราอะเพราะว่า
ใช่
เอออย่างที่เคยบอกคือเราเลือกเล่นเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะ
อืม
แล้วเราก็ happy อะที่ได้
อืม
เหมือนเป็นตัวแทนละกันในการสื่อสิ่งนี้ออกไป
ใช่ค่ะ represent สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
ความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้อยู่แล้วใช่ค่ะ
ใช่
ก็เป็นเกียรติค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาแสดงเรื่องนี้
เป็นเกียรติอืม
ทั้ง3คนเลยเนาะพี่เนโกะด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การแบบว่าแสดงเนาะแต่มันแบบเหมือนว่าช่วยสะท้อนหลายๆอย่างด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อืมใช่ค่ะ
ในความรักใน part นี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ